เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญวันนี้มาพร้อมกับคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธนภัทรคะ
ครับ สวัสดีครับคุณณปภัสครับ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านด้วยครับ
ค่ะ เรื่องราวที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ เป็นการตรวจสอบเชิงป้องกัน การอนุมัติใช้จ่ายเงินสะสมประจำปีของอบต.แห่งหนึ่ง เรื่องราวเป็นยังไงคะ
ครับ สำหรับเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเงินงบประมาณนะครับ ซึ่งในแต่ละปีอะครับ หน่วยรับตรวจหรือหน่วยงานราชการ หรือไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นก็ตามเนี่ย ก็จะได้รับเงินงบประมาณในการไปดำเนินภารกิจของตนเองอะนะครับ ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ก็จะมีหน่วยงานเนี่ยทั้งที่ใช้เงินหมดที่ได้รับมา หน่วยงานบางหน่วยงานก็ใช้เงินไม่หมดนะครับ ก็เงินที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเงินเหลือจ่ายที่ได้รับจากงบประมาณ แต่คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าเงินเหลือจ่ายตัวเนี้ยหน่วยงานน่ะเอาไปไหน เอาไปทำอะไร ใครเป็นคนจัดการกับเงินตัวนี้นะครับ รายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงในวันนี้นะครับ เราก็จึงนำประเด็นของการตรวจสอบเชิงป้องกันนะครับ การอนุมัติใช้จ่ายเงินสะสมประจำปีของอบต.แห่งหนึ่ง ซึ่งกรณีนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบเชิงป้องกันนะครับ เราก็จะไปตรวจดูก่อนว่ามีการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบไหม เพื่อให้คำแนะนำทำให้ไม่เกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ เราจะมาทำความรู้จักกันว่าเงินสะสมเนี่ยมันคืออะไรใช้ได้หรือไม่ใช้อย่างไร มีกฎเกณฑ์หรือกฎหมายสำคัญสำคัญใดบ้างนะครับ ที่สตงเนี่ยใช้ประกอบในการตรวจสอบนะครับ รวมถึงมีข้อตรวจพบที่น่าสนใจอย่างไรที่เรานำมาคุยกันในวันนี้นะครับ และสำคัญคือสตงเนี่ยมีข้อเสนอแนะอย่างไรที่จะให้หน่วยรับตรวจปฏิบัติได้ถูกต้องนะครับ โดยในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากคุณสาริศาสายโส นักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการพิเศษ สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินจะมาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับเราในประเด็นวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนันประพัฒน์ คุณธนพัฒน์ และท่านผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านค่ะ
ค่ะ คุณสาริศาคะ ช่วยอธิบายคำว่าเงินสะสมก่อนได้ไหมคะว่ามันหมายถึงอะไรยังไงเอ่ย
คือตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยค่ะว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ให้คำนิยามเงินสะสมค่ะไว้ว่าเงินสะสมคือเงินที่เหลือจ่ายจากเงินรายรับตามงบประมาณรายจ่ายประจำปี และหรืองบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม และให้หมายความรวมถึงเงินรายรับอื่นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับภายในวันสิ้นปีงบประมาณ หลังจากที่ได้หักทุนสำรองเงินสะสมไว้แล้ว และรวมถึงเงินสะสมปีก่อนด้วยค่ะ
ครับก็พูดง่ายๆก็คือเงินเหลือจ่ายจากเงินงบประมาณนะครับแต่ละปีทีนี้ที่มาที่ไปของการเลือกเรื่องการใช้จ่ายเงินสะสมของหน่วยรับตรวจแห่งนี้ครับมาตรวจสอบมันมีที่มาที่ไปเกิดจากอะไรครับ
ค่ะ คือตามแผนการตรวจสอบประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้กำหนดให้ตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมาย เรื่องการตรวจสอบการใช้จ่ายเงินสะสมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งทีมตรวจสอบอะค่ะได้มีการเก็บข้อมูลการใช้จ่ายเงินสะสมของอปท ทุกแห่งในจังหวัดค่ะจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แห่ง แล้วก็นำมาวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นกัน ก็พบว่าอบต.แห่งนี้ค่ะมีความเสี่ยงในการใช้จ่ายเงินสะสมที่อาจจะเป็นการไม่ปฏิบัติเป็นไปตามกฎหมายระเบียบหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้อง เราก็เลยเลือกตัวนี้ขึ้นมาตรวจในเชิงป้องกันค่ะ
ครับ ก็การใช้จ่ายเงินสะสมก็สตงเนี่ย อันดับแรกเลยของการตรวจสอบคือเราก็ต้องมาวิเคราะห์ความเสี่ยงก่อนนะครับว่าเราจะตรวจสอบในประเด็นไหนประเด็นไหนมีความเสี่ยงเราก็จะ ลงไปตรวจสอบเรื่องนั้นเป็นพิเศษนะครับทีนี้การใช้จ่ายเงินสะสมครับแน่นอนว่า มันก็ไม่ได้ใช้จ่ายได้ทุกอย่างตามต้องการนะครับมี สะสมเท่าไหร่เราจะใช้เท่านั้นให้หมดเลยมันก็อาจจะไม่ได้ ทีนี้มันก็ต้องมีกฎหมายมารองรับสำหรับประเด็นเงินสะสมเนี่ยครับมันมีกฎหมายสำคัญสำคัญอะไรบ้างครับที่เราใช้เป็นเกณฑ์ในการตรวจสอบครับ
คือในการตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะมีอยู่สามกฎหมายคือหนึ่งพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ สอง ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงิน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สาม หนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่มท ศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสี่ ทับวสองแปดศูนย์แปด ลงวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เราใช้ตัวนี้เป็นเกณฑ์ในการตรวจสอบค่ะว่าการจะขออนุมัติใช้จ่ายเงินสะสมนั้นจะทำได้หรือไม่ได้ใช้ตัวนี้เป็นเกณฑ์ค่ะ
ครับแล้วจากกรณีศึกษาวันนี้ที่เรามาคุยกันนะครับมันมีประเด็นข้อตรวจพบอะไรที่สำคัญสำคัญบ้างครับพอจะอธิบายให้ฟังได้ไหมครับ
คือการใช้จ่ายเงินสะสมอะค่ะประเด็นที่เราพบก็คือว่าหน่วยรับตรวจหน่วยนี้ค่ะ อนุมัติใช้จ่ายเงินสะสมประจำปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกเกินกว่ายอดที่จะนำไปใช้ได้จริง คือในการใช้จ่ายเงินสะสมอะค่ะทางกรมส่งเสริมเขากำหนดว่าคุณจะต้องพิสูจน์ยอดเงินสะสมก่อน การพิสูจน์ยอดเงินสะสมอะค่ะเขาจะมีแบบให้ เขาก็จะมีกำหนดนะคะว่าคุณจะต้องเอาตัวเลขตัวไหนมาใส่เพื่อคำนวณเราก็พบว่าพอเราพิสูจน์ยอดเงินสะสมแล้วอะอบต.แห่งนี้ค่ะไม่สามารถใช้เงินสะสมได้เลยเพราะว่ายอดมันติดลบ
ครับ
แต่ว่าสภาท้องถิ่นนะคะก็ได้มีการอนุมัติใช้จ่ายเงินสะสมไปจำนวน เก้าจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท ซึ่งตัวนี้ค่ะมีการเบิกจ่ายไปแล้วจำนวน หก ล้านบาท แล้วก่อนหนี้ผูกพันแต่ยังไม่ได้เบิกจ่ายอีกจำนวน สามจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท กรณีนี้ค่ะมันเป็นลักษณะของการนำเงินทุนสำรองเงินสะสมมาใช้จ่ายโดยไม่ผ่านความเห็นชอบจากสภาท้องถิ่นและผ่านการอนุมัติจากผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ
แล้วการเบิกจ่ายเงินสะสมที่มันไม่สามารถทำได้นะครับจากจากที่บอกเมื่อกี้ครับสาเหตุมันเกิดจากอะไรอะครับ
คือสาเหตุนะคะเกิดจากเจ้าหน้าที่หน่วยรับตรวจค่ะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนในการทำการพิสูจน์ยอดเงินสะสมจากที่เกริ่นตั้งแต่คราวแรกนะคะว่ากรมส่งเสริมเนี่ยเขากำหนดแบบรายงานมาไว้ให้แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าใจคลาดเคลื่อนก็เลยไม่ได้ใช้แบบตามนั้นคือแบบอะค่ะกำหนดว่าคุณจะต้องนำรายการดังต่อไปนี้คือหนึ่งหนี้สินหนี้สินที่คุณมี
ครับ
รายการการเงินทั้งที่ก่อนหนี้และไม่ก่อนหนี้ผูกพันแล้วก็สำรองตามกฎหมายคือสำรองตามระเบียบเนี่ยมันจะกำหนดค่ะว่าคุณต้องสำรองงบบุคลากรไม่น้อยกว่าสามเดือนแล้วก็สำรอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่ายสำหรับกรณีเกิดเหตุสาธารณภัยหรือกรณีฉุกเฉินในที่นี้ค่ะหน่วยรับตรวจอะค่ะไม่ได้เอานำรายการหนี้สินการเงินแล้วก็สำรองตามกฎหมายมาคำนวณด้วยค่ะมันก็เลยทำให้ยอดเงินสะสมที่นำไปใช้ได้อะค่ะผิดพลาดก็เลยส่งผลให้การอนุมัติเงินสะสมผิดพลาดตามไปด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วหน่วยเขามีการชี้แจงไหมคะ หน่วยรับตรวจเนี่ย
คือเราสอบถามไปเบื้องต้นค่ะว่ากรณีนี้เกิดจากอะไรเขาก็บอกว่าเนื่องจากเจ้าหน้าที่ไม่ได้เข้าใจ ในตัวของหนังสือสั่งการอย่างถ่องแท้ ก็เลยมีการคำนวณออกมาไม่ถูกต้องค่ะ
ก็คือไม่เข้าใจวิธีการในการทำงบพิสูจน์ยอดอย่างนี้ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
คือว่าพอเขาไม่เข้าใจค่ะ เขาก็อาศัยความรู้เดิมเข้ามาประยุกต์ใช้ค่ะ มันก็เลยเกิดการตัวเลขมันก็เลยไม่ถูกค่ะ
อ๋อค่ะ คือจริงๆแล้วเขาก็ชี้แจงแล้ว แล้วเราฟังคำชี้แจงของเขาเรียบร้อยแล้ว เราให้คำแนะนำกับหน่วยรับตรวจในการที่จะช่วยให้การทำงานมันดีขึ้น แล้วก็ใช้จ่ายเงินให้เกิดประโยชน์สูงสุด เราแนะนำอะไรไปบ้างคะ
เราให้คำแนะนำไปในสองประเด็นน่ะนะคะ คือหนึ่งก็คือในส่วนที่ยังไม่ได้เบิกจ่าย ตัวเนี้ยค่ะ เราแจ้งเขาว่าให้เขาทบทวนการใช้จ่ายเงินสะสมสำหรับตัวที่ยังไม่ได้เบิกจ่าย ก็คือว่าตัวไหนที่ยกเลิกได้ก็ยกเลิกนะคะ ให้พิจารณา แต่ถ้าหากว่าหน่วยต้องดำเนินการต่อ ก็แนะนำให้ไปทำตามวิธีการงบประมาณค่ะ คือโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปีมาใช้ก่อน ตัวที่เหลือจ่ายนะคะ แต่ถ้ายังไม่เพียงพอ ก็ขอให้เขาดำเนินการขออนุมัติจากสภาท้องถิ่นในการใช้เงินทุนสำรองเงินสะสม หรือถ้าหากว่าไม่สามารถปฏิบัติตามระเบียบดังกล่าวข้างต้นได้ค่ะ ก็ให้ทำความตกลงก่อนการปฏิบัติงานเพื่อยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบดังกล่าว ซึ่งปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะได้มอบอำนาจให้ผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิบัติราชการแทนในกรณีดังกล่าวแล้ว ประเด็นที่สองก็คือสำหรับกรณีที่จ่ายเงินสะสมไปแล้วหกล้านบาท ข้อนี้ขอให้แจ้งข้อเท็จจริงไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อพิจารณาตามอำนาจหน้าที่ต่อไปค่ะ
ครับ เนื่องจากเวลายังมีเหลือนะครับ จะถามคุณสาริสาเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าในกรณีเมื่อเราให้คำแนะนำไปแล้วเนี่ยครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยครับสำหรับเคสเนี้ยเขามีการดำเนินการตามคำแนะนำของเราไหม เขาดำเนินการอย่างไรอันเนี้ยครับ
ค่ะ หน่วยเนี่ยได้แจ้งผลการดำเนินการกลับมาแล้วนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะสำหรับโครงการที่ยังไม่ได้ดำเนินการ อันนี้หน่วยไปโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปีส่วนหนึ่งสำหรับอีกส่วนที่เหลือที่งบประมาณรายจ่ายประจำปีเขาไม่เพียงพอ เขาก็ขออนุมัติสภาท้องถิ่นเพื่อใช้จ่ายเงินทุนสำรองเงินสะสมค่ะ ส่วนประเด็นที่สองก็คือพิจารณาลงโทษกับเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องโดยการว่ากล่าวตักเตือนเป็นหนังสือให้เกิดความระมัดระวังในการปฏิบัติงานครั้งต่อๆไปค่ะ
ครับสำหรับตัวประเด็นเงินสะสมนะครับ คุณผู้ฟังเนี่ยจะเคยสังเกตไหมครับว่าเราก็จะมีเทปก่อนๆหน้าเนี่ยที่เกี่ยวกับเงินสะสมเหมือนกันแสดงว่าเงินสะสมนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ท้องถิ่นเนี่ยก็ค่อนข้างจะอาจจะมีความไม่เข้าใจในตัวระเบียบแล้วก็ทำให้ปฏิบัติไม่ถูกต้องนะครับทำให้การใช้จ่ายเงินสะสมเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นจะถามคุณสาริศาเพิ่มเติมครับพอจะมีประเด็นหรือสิ่งที่ตรวจพบในกรณีอื่นๆไหมครับว่าการผิดพลาดของการใช้จ่ายเงินสะสมเนี่ยครับพอจะมีรูปแบบอะไรที่อยากจะแนะนำให้กับหน่วยรับตรวจบ้างไหมครับ
กรณีใช้จ่ายสะสมก็คือระเบียบมีกำหนดค่ะว่าใช้จ่ายเงินสะสมได้อะไรบ้างอำนาจเป็นของใครบ้าง
ครับ
ส่วนใหญ่ที่เราเจอก็คือจะมีการก่อนใช้เงินสะสมนอกจากประเด็นนี้ก็จะเป็นประเด็นของอำนาจอนุมัติ
ครับ
ระเบียบกำหนดค่ะว่างบลงทุนต้องเป็นสภา
ครับ
ส่วนบริหารอื่นต้องเป็นอำนาจของผู้บริหาร
ครับ
คือเราก็จะเจอว่าบางตัวค่ะอย่างเป็นเงินที่มันจัดสรรมาเงินบำเหน็จอะค่ะซึ่งมันไม่สามารถจ่ายจากเงินสะสมได้
ครับ อ่า
เพราะเงินบำเหน็จมันไม่ใช่เงินเดือนค่าจ้างโดยปกติค่ะมันเป็นเงินที่กรมส่งเสริมจัดสรรมาเฉพาะบุคคล
ครับ
อ่าเอ่ออวทก็จะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนว่ามันก็คือเงินบำเหน็จคือเงินค่าจ้างเงินเดือนเหมือนกันเขาก็พอเวลาไม่เพียงพอเขาก็จะขอให้ผู้บริหารอนุมัติจ่ายขาดออกมา
ครับ
ซึ่งอันนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ
อืมครับ
ค่ะ
ก็แสดงว่าก็ยังมีอีกหลายประเด็นนะนะครับที่ท้องถิ่นเนี่ยไม่เข้าใจในการใช้จ่ายเงินสะสมตัวนี้นะครับก็อยากจะให้คุณสาริศาครับฝากอะไรที่เป็นประโยชน์ในการปฏิบัติงานของหน่วยรับตรวจไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินสะสมหรือเรื่องอื่นๆนะครับรวมไปถึงฝากอะไรถึงประชาชนผู้เป็นเจ้าของเงินแผ่นดินในการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงร่วมกันเชิญเลยครับ
สำหรับหน่วยรับตรวจอะค่ะสตงคาดหวังค่ะว่าไม่ว่าจะตรวจเรื่องประเด็นใดๆก็ตามนะคะคาดหวังว่าข้อเสนอแนะที่สตงให้ไปอะค่ะหน่วยรับตรวจจะถือปฏิบัติถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติราชการนะคะเพื่อให้การดำเนินการของหน่วยรับตรวจค่ะเป็นไปตามระเบียบเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีและหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การปฏิบัติงานนะคะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็อยากจะให้หน่วยรับตรวจตระหนักไว้อย่างหนึ่งค่ะว่าการปฏิบัติงานใดๆก็ตามให้พึงรักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐด้วยนะคะเพราะว่าถ้าหากเราใช้จ่ายเงินโดยที่ไม่คำนึงถึงวินัยการเงินการคลังค่ะมันจะส่งผลกระทบต่อ การดำเนินงานของ หน่วยรับตรวจเองและก็ส่งผลกระทบต่อประชาชนด้วยนะคะ ในภาคส่วนของประชาชนก็อยากจะฝากให้ทุกท่านนะคะมีส่วนร่วมในการรู้รักเงินแผ่นดินหากพบเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือมีข้อสงสัยในประเด็นใดๆก็ตามค่ะ สามารถแจ้งมายังสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินผ่านช่องทางต่างๆได้ซึ่งทางสำนักงานเนี่ยก็ได้มีช่องทางหลากหลายเลยเพื่อให้ประชาชนได้ติดต่อกับสำนักงานนะคะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการรักษาและการใช้จ่ายเงินแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนและประเทศชาติต่อไปค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องราวของการตรวจสอบเชิงป้องกัน การอนุมัติใช้จ่ายเงินสะสมประจำปีของอบต.แห่งหนึ่งนะคะ ก็ต้องขอบคุณวิทยากรของเรานะคะ คุณสาริศาสายโส นักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการพิเศษ สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดเพชรบูรณ์ จากสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้
และก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะครับ เราก็จะมีช่วงใหม่ก็คือรู้จักสตงกับน้องออดิตนะครับ เราจะเป็นการเล่าสาระความรู้ดีๆ ให้ท่านได้รู้จักกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินมากขึ้นนะครับ โดยน้องออดิตจะมาเป็นผู้เล่าข้อมูลต่างๆ ให้ท่านผู้ฟังฟัง สามารถรับฟังกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมน้องออดิตฮีโร่ผู้พิทักษ์เงินแผ่นดินของสตงกลับมารายงานตัวแล้วครับ โดยในตอนนี้น้องออดิตจะมาแนะนำให้ทุกท่านรู้จักสตงกับคำว่าการตรวจสอบการเงินกันนะครับ การตรวจสอบการเงินหมายถึงการตรวจสอบการแสดงข้อมูลทางการเงินของหน่วยรับตรวจว่าเป็นไปตามแม่บทการรายงานทางการเงินและอาจรวมถึงการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายที่มีผลกระทบต่อการกำหนดจำนวนเงินและการเปิดเผยข้อมูลที่มีสาระสำคัญในรายงานการเงิน โดยการตรวจสอบการเงินครอบคลุมถึงการตรวจสอบบัญชีของหน่วยรับตรวจ การตรวจสอบการจัดทำ การอนุมัติ การบริหารงบประมาณ การตรวจสอบนโยบาย แผนงาน หรือกิจกรรม การตรวจสอบขอบเขตความรับผิดชอบที่กำหนดขึ้นตามกฎหมาย การตรวจสอบรายงานการเงินแผ่นดินประจำปีงบประมาณ และบัญชีทุนสำรองเงินตราประจำปี การตรวจสอบการจัดเก็บรายได้ การรับ การใช้จ่าย การใช้ประโยชน์ การเก็บรักษาเป็นต้น น้องออดิตยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จัก รู้รักเงินแผ่นดินไปกับสตง และพบกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการรู้จักสตงกับน้องออดิตทางเว็บไซต์หรือสื่อสังคมออนไลน์ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ
และคุณผู้ฟังคะ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงติดตามได้ทั้งทางสื่อของวิทยุรัฐสภา ที พี channels ดอท โอ อาร์ จี แล้วก็ช่องทางของสตงค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ครับ คุณผู้ฟังสามารถรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงนะครับ ได้ทาง Facebook Live แล้วก็ YouTube Channel นะครับ ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ได้ในวันและเวลาเดียวกันกับที่ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภานะครับ นอกจากนี้ครับ คุณผู้ฟังยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้ดีๆต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการตรวจเงินแผ่นดิน ผลการตรวจสอบเรื่องสำคัญต่างๆนะครับ รวมไปถึงการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะในประเทศไทยนะครับ ทั่วโลกเนี่ยก็จะมีองค์กรการตรวจเงินแผ่นดินอยู่ทั่วโลก เราก็จะมีข้อมูลในส่วนนี้เช่นกันนะครับ โดยสามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ออดิท ดอท จีโอ ดอท ทีเอช รวมไปถึงหน่วยรับตรวจ ถ้ามีกรณีสงสัยในประเด็นเรื่องการตรวจสอบใดนะครับ สามารถทำหนังสือมาสอบถามสตงได้นะครับ โดยสตงเนี่ยจะตอบข้อสอบถามของท่านตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด ที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ เราก็จะตอบข้อสงสัยของหน่วยรับตรวจเพื่อจะให้ท่านนะครับ ปฏิบัติงานได้ถูกต้องนะครับ นอกจากนี้นะครับ คุณผู้ฟังยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ ทางสื่อสังคมออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok รวมไปถึงแอปพลิเคชัน X ด้วยนะครับ
ค่ะ และวันนี้ค่ะก็ต้องบอกลาคุณผู้ฟังกันและเป็นช่วงท้ายของรายการติดตามกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกๆวันพฤหัสบดีช่วง สามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งวันนี้วิทยากรของเรา คุณสาริสาสายโส คุณธนพัฒน์ปัญญาเฟื่องรวมถึงดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรันต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์